สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสุขสนุกกับภาษาไทยครูมะลิค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วคือหน่วยการเรียนรู้ที่ หก คำสันธาน สะพานเชื่อมคำและประโยค หลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องของชนิดของคำสันธานที่แยกตามใจความของประโยคซึ่งมี สี่ ชนิดด้วยกันคำสันธานเชื่อมใจความที่มีใจความคล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และเป็นเหตุเป็นผล สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาดูหน้าที่ของคำสันธาน และตำแหน่งของคำสันธานเวลาที่อยู่ในประโยคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้หน้าที่และตำแหน่งของคำสันธานกันค่ะ หน้าที่แรกของคำสันธานคือทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมคำกับคำ ตัวอย่างเช่น ผักกาดและหัวหอมเป็นพืชสวนครัว ในประโยคนี้มีคำว่าและซึ่งเป็นคำสันธานแบบเชื่อมใจความที่คล้อยตามกัน คำว่าและมาเชื่อมคำว่าผักกาดกับคำว่าหัวหอม แบบนี้ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ตัวอย่างที่สอง เธอชอบสีแดงหรือสีส้ม ในตัวอย่างนี้คำว่าหรือเป็นแบบใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเลือกระหว่างสีแดงกับสีส้ม นำทำหน้าที่เชื่อมคำคำว่าสีแดงกับคำว่าสีส้ม หน้าที่ที่หนึ่ง เชื่อมคำกับคำ ต่อไปดูหน้าที่ที่สองค่ะ หน้าที่ที่สอง เชื่อมประโยคกับประโยค พี่เป็นคนขยัน แต่น้องเป็นคนเกียจคร้าน ในนี้มีสองประโยค ประโยคที่หนึ่ง พี่เป็นคนขยัน ประโยคที่สอง น้องเป็นคนเกียจคร้าน มีคำว่าแต่เป็นแบบเชื่อมใจความแบบขัดแย้งกัน เข้ามาเชื่อมอยู่ในประโยค เชื่อมสองประโยคนี้ค่ะ ก็เป็นแบบใจความขัดแย้ง หน้าที่ที่สอง ทำหน้าที่เชื่อมประโยคกับประโยค ต่อไปเป็นหน้าที่ที่สาม เชื่อมข้อความกับข้อความ เราจะมาดูตัวอย่างข้อความนะคะ การส่งเสียงดังในห้องสมุด เป็นการกระทำที่ไม่ดี รบกวนผู้อื่น เพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ แบบนี้คำว่าเพราะฉะนั้นจึงมาเชื่อมข้อความสองข้อความนะคะ ค่ะ สาม คำเชื่อม เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค และเชื่อมข้อความกับข้อความ นี่คือหน้าที่ของคำสันธานค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตำแหน่งของคำสันธานในประโยค คำสันธานเมื่อไปอยู่ในประโยคจะอยู่ตรงไหนของประโยคได้บ้าง อันดับแรก ข้อที่หนึ่ง คำสันธานอยู่หน้าประโยค ตัวอย่างเช่น ถ้าจะปลูกต้นไม้ เราต้องดูแลใส่ใจ มีคำว่าถ้าอยู่ที่ด้านหน้าประโยคเป็นคำสันธาน สอง คำสันธานอยู่ระหว่างคำ อยู่ระหว่างคำ ตัวอย่างเช่น คุณจะไปชมภาพยนตร์ หรือละครเวที อยู่ระหว่างคำว่าภาพยนตร์กับคำว่าละครเวที ก็คือคำว่าหรือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาแทรกระหว่างคำ ต่อไปคำสันธานอยู่ระหว่างประโยค ประโยคแรกพี่กำลังกินข้าว ประโยคที่สองน้องกำลังดูทีวี มาอยู่คั่นระหว่างประโยคด้วยคำว่าแต่กลายเป็นพี่กำลังกินข้าว แต่น้องกำลังดูทีวี ต่อไปคำสันธานค่อมคำหรือประโยค ตัวอย่างเช่น ทั้งคุณและผมได้รับเลือกเป็นนักกีฬาฟุตบอล ทั้งมาค่อมคำว่า ทั้งกับและค่อมคำว่าคุณ แล้วก็ยังค่อมประโยคด้วย แบบนี้นะคะ ทั้งคุณและผมได้รับเลือกเป็นนักกีฬาฟุตบอล ค่ะ ผ่านไปแล้วตำแหน่งของคำสันธาน ซึ่งอาจจะค่อมคำกับค่อมคำ ค่อมประโยค อยู่หน้าคำ อยู่หน้าประโยค หรือค่อมคำ หรือค่อมประโยค ขึ้นอยู่ว่าเราเอาไปใช้ในประโยคแบบไหน ค่ะ ผ่านไปแล้วในเรื่องของคำสันธาน ไม่ว่าจะเป็น ความหมายของคำสันธาน คือคำที่ใช้เชื่อม เชื่อมคำกับคำ เชื่อมข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมกับประโยคกับประโยค ให้มีใจความต่อเนื่องกัน แล้วก็แบ่งเป็นชนิดของคำมีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน คำสันธานเชื่อมใจความที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ที่สี่ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน หน้าที่ของคำสันธานก็คือเชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ ส่วนตำแหน่งเราก็พูดไปแล้วค่ะ จบลงแล้วสำหรับบทเรียนนี้ คุณครูก็อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนทำความเข้าใจในเรื่องของคำสันธานเพิ่มเติม ด้วยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม ค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ